ไม่ตายหกเลย เสียดาย เสียดาย น่ากินจังเลย เดี๋ยว ตรงนี้ก่อน บะหมี่ บะหมี่ บะหมี่แห้ง มีน้ำหมูแดงให้ราดด้วย บะหมี่แห้งลูกชิ้นหมูแดง หยอดหน่อยๆ นะ นิดหน่อย อือหือ อร่อย